ทุกคนคะหมวยพามาส่องเบื้องหลังความแข็งแรงของตู้ AP กันค่ะ ตัวยึด ด้านหลังโครงสร้างของตู้ ทุกคนหมวยสามารถเข้าไปในนี้ได้ คือมันแข็งแรงมากกันเสริมโครงให้กับตู้ของเราเนี่ยว่าสินค้าทุกตัวของเราต้องบอกก่อนเลยว่า นอกจากจะแข็งแรงทนทานแล้วเรายังใส่ใจ สวัสดีค่ะ พบกับหมวยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ หมวยอยู่ร้าน นางสาขาราชพฤกษ์นั่นเองทุกคนคงคุ้นตากันใช่ไหมคะ วันนี้นะคะหมวยก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ตู้เสื้อผ้า AP ว่าเฮ้ยมันขายดีมากเจาะคลังตู้เสื้อผ้าของสาขาราชพฤกษ์กันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยเขามีแบบไหนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวตามหมวยมาดูเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะที่ขายดีมาก โหข้างในนะคะแบบมันจะมีแบบมีกระจกแล้วก็ไม่มีกระจกนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสีโซลิดนะคะ แบบมีกระจกแบบนี้เลย นะคะปึ๊บ แล้วอันนี้นะคะเขาจะมีกระจกบานข้างหน้าแบบนี้ ส่องด้านหน้าได้เหมาะมากนะคะสำหรับอพาร์ตเมนต์นะคะ ห้องเช่านะคะ หรือว่าใครที่กำลังเข้ามหาลัยอยู่นะคะ อยากซื้อตู้เสื้อผ้าเอาไว้ใน หอพักอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตู้เสื้อผ้าเขาแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็ขายดีมาอย่างยาวนานเลยนะคะ อันนี้จะเป็นบานใหญ่นะคะ แล้วก็มีลิ้นชัก2ลิ้นชักแบบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าข้อพิเศษของเขาเนี่ยปกติแล้วร้านทั่วไปใครเคยซื้อตู้ไหมคะ คือเวลาซื้อตู้ออกมาเนี่ยเปิดลิ้นชักออกมาแล้วใช่ไหมคะ ลิ้นชักมันจะหล่นลงไปตรงเท้า แต่ที่เนี่ยเขามีความพิเศษคือตู้เสื้อผ้าของเขาอะค่ะ คือเปิดออกมาแล้วอย่างเงี้ย มันไม่หล่นทุกคน คือมันเหมือนมันล็อกพอดีอะคือมันดีมากๆ มันเอาไว้ใส่แบบถุงเท้าชุดชั้นในหรืออ c เซสซอรี่ที่ใครอยากจะใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีอีกหนึ่งข้อดีที่เฮ้ยทำไมตู้เสื้อผ้า AP ทำไมถึงยังขายดีขายดีถล่มทลาย แล้วก็ที่สำคัญราคาของเขาเนี่ยถูกมากๆทุกคนเริ่มต้นเพียง 1,990 เท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อดีกันต่อไปว่าเฮ้ยนอกจากเปิดลิ้นชักแบบนี้แล้วมันจะไม่ร่วงใส่เท้าแล้วเนี่ยแล้วมันจะมีอะไรอีก เดี๋ยวตามมาดูกันต่อเลยค่ะ ทุกคนคือเขามีความพิเศษอีกนะคือเขาให้มีสีให้เลือกทั้ง2สีเลยก็คือสีโอเกนะคะ แล้วก็สีคาปูชิโน่นะคะ และต้องบอกก่อนว่ามีหลายขนาดให้เลือกด้วยก็คือมีทั้งขนาด 80 เซน 90 120 นะคะ ความลึกไม่ต้องห่วงของเขาลึกมากประมาณ 50 เซนได้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในว่าเฮ้ยมันมีความกว้างหลายขนาดแล้วมีความลึกแล้วเนี่ยมันหน้าตาจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะ อันนี้จะเป็นขนาดแบบ 80 เซนนะคะ 80 เซนนี้ต้องบอกก่อนว่ามันพอดีตัวมากนะทุกคนคือ คือสำหรับใครที่อยู่คนเดียวนะคะ อยู่หอพักอพาร์ตเมนต์คนเดียวนะคะ เหมาะมาก แล้วก็จุเสื้อผ้าได้แน่นเหมือนกันนะ อันนี้ก็เขาจะเรียกว่าเป็นสีโอเคนะคะ อันนี้สีสวยมาก รุ่นนี้ขายดีตัวเอง คือขายดีสุดๆเลยนะคะ ไม่ต้องนี่มีล็อกกุญแจด้วย เฮ้ยเขาไม่ใช่เป็นตู้ธรรมดาเขามีล็อกกุญแจนะจ๊ะตัวเอง นี่มีลิ้นชัก2ลิ้นชักให้ทุกขนาดเลย ไม่ว่าจะสั่งขนาด 80 90 หรือ 120 เขาก็จะมีลิ้นชักแบบนี้ให้นะคะ ด้านบนเขาก็จะมีลิ้นชักที่แบบ ล็อกได้ แล้วด้านล่างเขาก็จะเป็นลิ้นชัก free size เปิดออกมาแบบนี้เลย เฮ้ย เปิดลิ้นชักโคตรลื่นอ่ะ มันลื่นมาก เปิดง่ายนะคะ นี่ แล้วก็สีนี้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็น 90 นะคะ 90 นี่ ตู้ AP ของแท้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าของแท้ ทำไมถึงเขาถึงขายดีอีกเหรอคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปข้างต้นลิ้นชักแข็งแรงมาก แล้วก็มีเลือกให้เลือก หลายสไตล์ แล้วก็หลายขนาดแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูข้อ 3 กันว่า เฮ้ย แล้วมันมีข้อดีอะไรอีก ต้องบอกก่อนว่าราคาเริ่มต้นเพียง 1,990 เท่านั้นนะ แต่คือของเขาแบบ คุ้มมากอะ และเรามาดูเคล็ดลับข้อสุดท้ายของร้านที่นอนปีนังของเรากันค่ะว่าทำไมถึงตู้ AP ทำไมถึงขายดิบขายดีนะคะ นี่เลยทุกคนนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเขามีไม้กั้นนะคะ เสริมโครงให้กับตู้ของเราเนี่ยให้แข็งแรงทนทานนะคะ นี่ก็คือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ลูกค้าเลือกซื้อเลือกใช้บริการร้านที่นอนปีนังมาอย่างยาวนานนะคะ เพราะว่าสินค้าทุกตัวของเราต้องบอกก่อนเลยว่า นอกจากจะแข็งแรงทนทานแล้ว เรายังใส่ใจลูกค้าเวลาที่หยิบ เวลาที่ซื้อของเราไปใช้กับที่บ้านด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า มันดีมากจริงๆ นอกจากส่งฟรีแล้วนะคะ ประกอบฟรีแล้ว ทุกชิ้นนะคะ เราใส่ใจลูกค้าตู้ทั้งตู้เนี่ยก็คือเขาเสริมโครงให้แข็งแรงหมดนะคะ
ทุกคนคะหมวยพามาส่องเบื้องหลังความแข็งแรงของตู้ AP กันค่ะ นี่ที่พี่เขาประกอบอยู่คือตัวยึด ด้านหลังโครงสร้างของตู้ AP นะคะเพื่อความแข็งแรงของตู้ทำให้ตู้เนี่ยมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็มันจะไม่เปราะบางนะทุกคนคืออันนี้คือเคล็ดลับของร้านที่นอนปีนังของเราเลย นี่คือเขายึดเกาะทุกตัวนะ ด้านหลังคือแน่นมาก นี่ รับรองว่าใช้ได้นานมากแน่นอนนะคะ อายุการใช้งานของเขา แล้วก็บวกกับราคาที่เริ่มต้นเพียง 1,990 ยังไงก็คุ้มแน่นอนกับคุณภาพที่ลูกค้าได้รับไปนะคะ
ก่อนจะจากไปนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจสินค้าที่นอนปีนังนะคะ ก็สามารถไปที่ทุกสาขาได้เลยใกล้บ้านนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้โชว์ให้ดูเลยว่ามีสาขาไหนบ้างนะคะ ไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย